คำพูดอดีตพ่อตา คำพูดอดีตพ่อตาเขยขนของออกบ้าน ใครได้ยินก็อึ้งเบสหลุดปากเล่าพ่อพูดประโยคนี้ทำตรงๆหน้าชา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนดังที่กระแสมาแรงมากในตอนนี้สำหรับเบสรักวนีคำสิงห์ลูกสาวคนสวยของสมรักคำสิงห์ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้มาเปิดใจในรายการวูดดี้อินเทอร์วิวถึงเรื่องครอบครัวและความรักที่ผ่านมา วูดดี้ก่อนหน้านี้การมีแฟนเราขอครอบครัวของเราไหมเบสคำสิงห์ขอนะครับเพราะว่าก่อนหน้าพี่เขาก็คือมีแฟนตอนเรียนก็เลยขอครับเพราะว่าเรียนอยู่มัธยมก็ไม่กล้าขนาดนั้นตอนแรกกลัวมากแฟนคนแรกคือฮึบ มาก พี่วูดดี้กว่าจะทำสมาธิไปขอเขาได้ต้องคิดแล้วคิดอีกปรึกษาเพื่อนแล้วปรึกษาเพื่อนอีกกว่าจะไปนั่งบอกว่าคนนี้คือแฟนเราวูดดี้สิ่งที่กลัวคือ เบสคำสิงห์กลัวเขาไม่ให้คบเพราะเราแบบรักเอยเรามองว่าพ่อแม่ต้องด่าแน่ๆให้เลิกกันแน่ๆเลยไม่น่าให้คบเราคิดไปเป็นตุเป็นตะแต่ว่าเราไม่อยากโกหกพ่อแม่ไม่อยากแอบก็เลยหาจังหวะไปบอกเขา บอกว่าเขาคือแฟนเราพ่อก็บอกว่าโอเคนะเขาดูโอเคที่แบบชวนแล้วกล้ามาเพราะผู้ชายบางคนอาจจะไม่กล้ามาเจอคือชวนครั้งแรกแล้วมาเลยพ่อก็บอกโอเคนะแต่ว่าให้ดูยาวๆแล้วกัน หลังจากนั้นก็ไม่ได้ห้ามค่ะ วูดดี้แต่ครั้งนี้ต่างกว่าทุกครั้งกลายเป็นเหมือนกับว่าไม่ใช่แค่คุณที่มีความรักแต่กลับกลายไปว่าทั้งบ้านเหมือนกับมีลูกอีกคนหนึ่ง ดังนั้นการที่จะแยกทางกันไปก็เหมือนกับว่าเขาต้องแยกกับบ้านด้วยเล่าให้พี่ฟังถึงความรู้สึกของครอบครัวเป็นยังไง เบสคำสิงห์คือครอบครัวเขาไม่ได้โกรธหรือไม่ได้ว่าอะไรนะคะเขาก็ยังมองพี่เขาเป็นลูกอีกคนหนึ่งคือตอนที่พี่เขาขนของออกไปพ่อหนูก็อยู่พ่อหนูก็นั่งอยู่ข้างล่างเขาก็ขนข้างบน พ่อหนูก็บอกว่าไปแล้วไปพักที่ไหนอยู่ไหนเอาของไปไว้ที่ไหนบ้านเสร็จตอนไหนพ่อหนูก็ถามนะคะถึงแม้ตอนนั้นข่าวจะออกไปแล้วว่าพ่อหนูให้สัมภาษณ์ว่าอะไรแต่หลังบ้านเขาก็คุยกันนะ ก็ถามไถ่กันปกตินะคะณตอนนั้นพี่เขาก็รู้ว่าข่าวออกไปแล้วเขาก็ไม่ได้ไปโกรธพ่อที่ออกไปพูดอะไรแบบนี้เขาก็ยังมีความผูกพันเป็นพ่อลูกกันวูดดี้ทุกวันนี้ยังคุยกันอยู่ไหมเบสคำสิงห์ หนูไม่คุยค่ะ วูดดี้เป็นการจบกันแบบว่าไม่ได้เคลียร์อะไรมากเบสคำสิงห์หนูเคลียร์นะคะไม่ได้เป็นคนที่เลิกแล้วไม่พูดเหตุผลในขณะนั้นเราพูดมาตลอดจนวินาทีสุดท้ายก็พูดพูดหมดเลยว่าเรารู้สึกอะไรบ้างเรารู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้ เรียกว่าพอสาวเบสออกมาเผยคำพูดของพ่อที่มีต่ออดีตแฟนแล้ว ทำให้เรารู้เลยค่ะว่าพ่อสมรักนั่นยังห่วงและหวังดีต่อหนุ่มตงตงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนจริงๆต้องนับถือหัวใจของบ้านนี้เลยค่ะ